สวัสดีครับผมนี่จะเป็นซีรีส์ที่เล่าเกี่ยวกับ Bolt นะครับผมแอปเรียกรถที่เกือบจะดีที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผมนี่เป็น EP ที่ 2 ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับระบบของ Bolt ใช้งานยังไงและข้อดีข้อเสียไปดูเลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ผม PeerasuS Studio นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับระบบของ Bolt นะครับผมใช้งานยังไงข้อดีแล้วก็ข้อเสียพูดแบบตรงๆ ไม่อวยเลยนะครับผมถ้าอยากให้ผมอวยก็ช่วยจ่ายสปอนเซอร์ให้ด้วยนะครับ Bolt ขอบคุณมากครับ โอเค เราจะเข้าสู่วิธีการสมัครเลยนะครับผมวิธีการสมัครเนี่ยอย่างแรกเราก็ไปเข้า Google Play ก่อนนะครับผมถ้าใครใช้ Android ก็ Google Play ถ้าใครใช้ iPhone ก็เป็น App Store นะครับผมก็พิมพ์ไป BOLT นะครับผมแล้วก็กดดาวน์โหลดเลยฮะหลังจากที่ดาวน์โหลดมาครับผมแล้วก็เข้าไปสมัครนะครับผมโดยการที่ส่งหลักฐานนะครับผมอย่างเช่น บัตรประชาชน ใบขับขี่ใบขับขี่สาธารณะถ่ายบัตรคู่กับหน้า แล้วก็จะมีสำเนาเล่มทะเบียนรถส่งไป เราก็ยืนยันตัวตนนะครับผมยืนยันตัวตนนี่สำคัญมากๆเลยนะครับผมก็คือเราต้องถ่ายหน้าตัวเองเนี่ยสแกนกับโทรศัพท์นะครับผมสแกนหันซ้ายหันขวาบนล่างเนี่ยให้มันจำได้ว่ามันเป็นเรานะครับผมเพราะว่าเวลาที่ไปวิ่งงานเนี่ยมันจะให้เรายืนยันตัวตนรู้สึกว่าแทบจะทุกๆวันเลยนะครับ สมัยนี้เราก็ต้องยืนยันตัวตนว่าอันนี้เป็นหน้าของเรานะสแกนก็รอผลนะครับผมประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับเพราะว่ามันจะเช็คว่าคนนี้เคยติดแบ็คลิสต์เคยโดนแบนติดประวัติอาชญากรรมไหมถ้าไม่ติดทุกอย่างผ่านฉลุยวิ่งได้ฮะโอเค ต่อมาครับหน้าตาแอปของ Bolt นะครับผมก็เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูเลยแล้วกันนะฮะอันนี้กำลังโหลดเข้านะโอ้โหโอเคครับเข้ามาที่หน้าตานี้แล้วนะฮะอันนี้จะเป็นหน้าตาหลักๆนะฮะหลังจากที่เข้ามาหลังจากเราสมัครผ่านนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้เริ่มวิ่งงานนะฮะถ้ากดตรงนี้ นะครับก็จะคือพร้อมที่จะวิ่งงานนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เอาไว้ดู ว่า ตรงไหนที่ประชากรค่อนข้างหนาแน่นที่เขาจะเรียกเราเยอะๆนะครับผมซึ่งตอนนี้มันก็ดึกแล้วอาจจะไม่มีแต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ยมันจะไปแบบมีสีแดงๆนี่ขึ้นแล้วนี่เห็นไหมเนี่ยตรงนี้อยู่ที่ชิด เนี่ยตรงนี้มันจะไปแน่นๆแถวสำเพ็งตอนนี้อัดคลิปประมาณ5 ทุ่มนะครับมันก็จะบอกว่าตรงนี้คนเขาวิ่งกันเยอะนะอะไรประมาณนี้ต่อมาก็มาดูตรงนี้ครับก็จะเป็นการตั้งค่าการขับขี่นะครับผมอย่างเช่นตอนนี้เป็นหมวดหมู่นะครับว่าเราจะเลือกอะไรนะครับถ้าเป็นตรงนี้ก็คือ มอเตอร์ไบค์ส่งลูกค้ารับส่งส่วนตรงนี้จะเป็นส่งพัสดุข้างล่างนะฮะก็ถ้าพร้อมก็คือกดไปเลยนะฮะทั้ง2อัน แล้วก็นี่เป็นระยะทางจากจุดรับนะฮะอย่างเช่นของผมเนี่ยตั้งไว้ที่8กิโลนะครับผมตั้งไว้ที่8กิโลเพราะว่าผมชิลครับอยากวิ่งไกลๆได้หมดนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยผมก็แนะนำแค่แบบ ประมาณสักโลนึง ก็โอเคครับไม่น่ายากอะไรเท่าไหร่ต่อมาครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการรับงานอัตโนมัติอยู่ข้างล่างครับแนะนำว่าไม่ให้กดดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเผื่องานไหนที่เราไม่สะดวกไปจริงๆแต่มันรับงานไปแล้วถ้าเราไป cancel งานเราจะโดนหักแต้มได้นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูข้างล่างครับตรงนี้จะเป็นรายได้ของวันนี้นะครับผมนี่คือตรงในส่วนของรายได้ครับอย่างเช่นวันนี้เราวิ่งมาได้แบบ300 บาทมันก็จะขึ้นตรงนี้ว่าวันนี้คุณวิ่งมาได้300 บาทแล้วนะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคะแนนนะครับผมเป็น reward นะครับผมยังอยู่ rank bronze อยู่เลยครับยังเริ่มต้นอยู่นะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นคะแนนคนขับของผมเนี่ยลดมาเหลือ94เพราะว่าผมไป cancel งานค่อนข้างบ่อยเพราะว่าตั้งรับงานอัตโนมัตินี่แหละแล้วคือแบบผมจะไปเรียนแล้วอ่ะผมคิดว่าหาคนติดรถไปมอด้วยไม่น่ายากตอนนั้น1ชั่วโมงก่อนไปเรียนสรุปแม่งคนเรียกไปตลาดไทย เลยมาเรียนสายเลยก็เลยคิดว่าไม่เปิดดีกว่าไอ้ตรงหมุดตรงนี้เนี่ยเอาไว้เดินทางนะครับผมอย่างเช่นตรงเนี้ยหน้าหลักเนี่ยก็คือบ้านเรานะฮะจะอยู่ตรงนี้แล้วก็หมุดนี่ครับก็คือจุดหมายปลายทางนะครับผมก็คือเราเลือกได้ว่าเราต้องการที่จะไปที่ไหนแล้วเราหาเพื่อนร่วมทางอย่างเช่นแบบว่าวันนี้พอละจะกลับบ้านแต่ว่าโอ้ยอยากได้ลูกค้าสักคนว่ะแต่ว่าถ้าเผื่อเขาเรียกเราไปที่อื่นเนี่ยมันจะไกลเราก็เปิดปักหมุดจุดหมายปลายทางเผื่อได้เพื่อนร่วมทางกลับบ้านไปไม่ต้องเสียค่าน้ำมันไปเพิ่มนะฮะทีนี้ผมจะมาพูดในส่วนของขั้นตอนครับว่าเวลาที่เรากดรับงานแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับอย่างแรกเลยนะครับผมการที่เราเริ่มรับงานครับผมเราก็กดออนไลน์ไปนะครับผมจริงผมก็เล่าไปในคลิปที่แล้วแล้วแหละแต่ทีนี้ผมจะมาเล่าในคลิปนี้ด้วยนิดนึงพอเรากดออนไลน์ไปนะครับผมแล้วพอลูกค้าเขาเด้งเข้ามามีการแจ้งเตือนเด้งเข้ามาเนาะเราก็กดยืนยันถ้าเราจะรับงานแต่ถ้าเราไม่รับก็ปล่อยว่างไม่ต้องกดอะไรหรือว่ากดปฏิเสธก็ได้ครับอันนี้ยังไม่เสียแต้มนะแต่ถ้าเรากดยืนยันไปแล้วเรายกเลิกงานอันนี้จะเสียแต้มนะครับผมรู้สึกว่าจะโดนหัก3คะแนนนะฮะก็ค่อนข้างเยอะเลยให้ถ้าเราจะไปก็กดยืนยันครับพอกดยืนยันเสร็จเราก็วิ่ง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 ไปจนถึงหมุดก็เอาหมวกกันน็อกอะไรให้เขาใส่ถามพี่ไปตรงนี้ถูกไหมถูกใช่ไหมพี่ปักหมุดถูกเนาะก็โอเคถูกปุ๊บผมลืมบอกก่อนที่เราจะถึงนะครับผมให้เรากดคำว่ามาถึงแล้วเพราะถ้าเราไปถึงแล้วแล้วลูกค้าเนี่ยยังไม่มานะครับผมมันจะจับเวลาทั้งหมด5นาทีถ้า5นาทีนี้ลูกค้ายังไม่มาอีกนะครับผมมันก็จะมีเหมือนกันนับถอยหลังถ้าเกิน5นาทีเหมือนจะคิดนาทีละ 2-3 บาทเนี่ยผมจำไม่ได้ประมาณนั้นแหละแล้วก็โอเคหลังจากรับลูกค้าเสร็จแล้วก็ขี่ปึ๊บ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 ไม่เกิดอุบัติเหตุไม่มีอะไรกลางทางไปถึงลูกค้าเสร็จตุ่มเรียบร้อยก็รับเงินทีนี้การรับเงินนะครับมันก็จะมีแบบจ่ายสดกับแบบเครดิตเนาะแบบเครดิตก็คือลูกค้าจะจ่ายผ่านแอปและแอปเนี่ยจะเป็นตัวกลางในการโอนให้เราอีกทีนะครับผมซึ่งใครหลายคนก็อาจจะไม่อยากได้งานเครดิตเท่าไหร่ครับเพราะว่า มันจะโดนหักไปเรียบร้อยแล้วและที่สำคัญนะครับมันไม่ได้เงินเดี๋ยวนั้นเลยมันต้องรอแล้วก็บางทีนะครับผมเงินเครดิตเนี่ยมันจะไม่ได้เราเต็มๆเพราะมันจะไปถูกหักในงานหน้าเพราะว่า Bolt มันหักเปอร์เซ็นต์หัวข้อต่อมานะครับผมจะมาอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับผมค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันก็ Bolt เนี่ยจะหักค่าคอมมิชชั่นจากคุณเนี่ยครับ 18% นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมแล้วก็ ถ้าสมมติว่าคุณวิ่งได้100นะครับผมมันก็จะหักไป 18% แต่ว่าหักในที่นี้เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ 2 แบบนะครับแบบแรกก็คือลูกค้าจะจ่ายผ่านแบบเครดิตนะครับแบบเครดิตก็คือ 1 จะหักบัตรเครดิตกับ2นะครับผมจะจ่ายผ่านแอป Bolt แบบนี้ถ้าสมมติว่างานเนี้ยมัน100แล้วลูกค้าครับจ่ายเข้าไปในแอป Bolt นะครับผมมันจะมีเงินเหลืออยู่ในเครดิตของเราเนี่ยอยู่ 80 บาทนะครับผมเพราะมันจะหักไป 20 เลยกับแบบที่2ครับผมถ้าลูกค้าจ่ายเงินสดมานะครับผมเราก็จะได้รับเงินเข้าบัญชีเนี่ย100แต่ว่าเราเนี่ยต้องโอนให้บริษัท Bolt เนี่ย18 บาทนะครับผมนั่นก็คือค่าคอมมิชชั่นนั่นเองมันดีที่ว่าเราไม่ต้องมาคำนวณไม่ต้องมาคิดเองเหมือนภาษีแล้วก็จ่ายไปได้เลยตามที่มันขึ้นมาในแอปนะครับผมแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำนะครับผมก็อย่าติดค่าโดยสารเนี่ยเกิน500 บาทละกันอย่าให้มันติดลบเกิน500ละกันครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ดิแต่ว่าแนะนำว่าอย่าไปติดเกินนั้นดีกว่าเป็นผมนี่แค่ติดเกิน100-200 บาทเนี่ยก็เริ่มหวั่นใจแล้วนะครับผมก็อย่างเช่นถ้าสมมุติว่ามันติดเยอะใช่ไหมเวลาที่คุณได้รับงานเครดิตคุณจะแทบไม่เหลือเงินเลยเพราะเงินมันจะหักกับเครดิตหมดเลยนะครับผมคุณก็อาจจะต้องเลือกแต่งานเงินสดซึ่งบางทีถ้าเลือกงานเยอะไปงานนั้นอาจจะเป็นงานเดียวของคุณทั้งวันเลยก็ได้คุณอาจจะไม่ได้งานเลยก็ได้อะไรเงี้ย โอเคทีนี้เรามาพูดถึงข้อดีของ Bolt นะครับข้อดีของ Bolt ก็คือแอปอื่นเนี่ยเวลาจะวิ่งมันต้องมีค่าเงินมัดจำต้องมีค่าชุดค่ากล่องใช่ไหมครับค่ายูนิฟอร์มค่าหมวกสเปคของ Bolt เนี่ยไม่มีเลยครับตอนนั้นเนี่ยผมสมัครเนี่ยผมไม่มีเงินสักบาทเลยแต่ผมก็สามารถที่จะไปวิ่ง Bolt ได้นะครับผมแล้วก็ได้เงินมากินข้าววันนั้นด้วย100 กว่าบาทนะครับผมโดยที่แบบไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเลยนะครับผมนี่ก็คือข้อดีของ Bolt นะครับผมแล้วก็อันนี้อาจจะเป็นข้อดีของทั้งงานไรเดอร์อื่นด้วยนะครับผมรวมกันเลยก็คือมันเป็นงานอิสระครับผมเราจะเข้าทำงานกี่โมงเลิกงานกี่โมงก็ได้เมื่อวานเราทำงานมา500กว่าบาทวันนี้แบบโอ๊ยขี้เกียจว่าเมื่อวานเงินเยอะแล้วก็ไม่ต้องทำงานวันนี้ก็ได้ไปวิ่งงานวันต่อไปก็ได้นะครับผมไม่มีใครว่านะครับผมไม่มีตารางงานการเข้าออกเป็นเวลาจริงๆจังๆนะครับผมเราแค่กดออนไลน์ก็ถือว่าเราทำงานแล้วแล้วก็เรากดออฟไลน์ก็คือโอเควันนี้เราพอแล้วไม่ทำแล้วก็แค่นั้นเลยนะฮะส่วนข้อเสียแล้วก็ข้อควรระวังครับผมก็คือ Bolt เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเด็ดขาดมากเลยครับมันจะแบนเราได้ง่ายมากๆเลยเพียงแค่เราทำผิดเล็กๆน้อยๆนะผมมันจะแบนเราแบบว่าไม่ให้เราอุทธรณ์ด้วยซ้ำนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยผมเพิ่งโดนแบนมานะผมไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์แล้ว Bolt ก็จะไม่ฟังคุณเลยนะครับผมจะแบนเท่านั้นเลยนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าการตัดสินของเราเนี่ยจะเป็นที่สิ้นสุดนะครับผมไม่ว่าคุณจะมีข้อครหาไม่ว่าคุณจะมีเหตุผลอะไรในการทำผิดนะครับผมจะไม่ฟังคุณนะครับผมจะแบนอย่างเดียวนะครับแล้วมึงก็ไม่ต้องมาขี่ไปขี่แอปอื่นนะครับกูไม่ง้อมึงด้วยนะฮะแล้วก็เวลาที่เราโดนแบนแล้วเราจะไปสร้างบัญชีใหม่มันก็จะไปติดขั้นตอนการสมัครตั้งแต่แรกเลยว่าคุณเคยถูกแบนแล้วนะครับคุณไม่สามารถกลับมาขับได้อะไรประมาณนี้ครับผมก็นี่คือข้อควรระวังครับว่าอย่าไปทำผิดกฎของ Bolt แล้วกันแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือบางทีครับผมถ้าจุดที่คุณเรียกเนี่ยไม่มีคนเรียกก็คือตรงนั้นมันจะเงียบเหงาเป็นป่าช้าเลยมันจะเงียบม มากๆเลยมันจะไม่มีคนเรียกเลย ทีนี้ส่วนคนที่เรียกเยอะๆจน map เป็นสีแดงให้รู้ไว้เลยครับว่าตรงนั้นรถติดแต่มอไซค์ก็ดีครับมันซอกแซกได้แต่บางทีมันก็ติดจนซอกแซกไม่ได้เลยก็มีนะครับโดยเฉพาะแถวสะพานควายครับตรงนั้นซอกแซกไปไม่ได้เลยครับต้องระวังตรงนั้นด้วยแต่ถ้าไม่ซีเรียสครับผมก็โอเคไปได้นะฮะแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งอันนี้ไม่ใช่ข้อเสียของแอปโดยตรงหรอกแต่มันเป็นที่ลูกค้าบางทีครับลูกค้าก็เจอลูกค้าหลายแบบครับลูกค้าที่ดีๆน่ารักก็มีแต่ลูกค้าที่แบบว่าเป็นพี่น้องกับจระเข้ก็มีนะครับผมบางทีก็ปักหมุด แล้วก็มาด่าเราก็มีครับผมหรือแม้กระทั่งบางทีเจอลูกค้าที่อาจจะอันตรายอย่างเช่นแบบว่ามีการลวนลามลูบคลำเวลาขับรถอย่างงี้ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนครับว่าจะมองเป็นข้อดีหรือข้อเสียหรือไม่นะฮะแต่ผมไล่ลงจากรถเลยนะฮะไม่เอาเลยโอเคครับทีนี้ข้อสุดท้ายครับผมเดี๋ยวผมจะมาแชร์ทริคการวิ่งงานให้มีความสุขทั้งวันแล้วกันนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือเราต้องเลือกนิดนึงนะครับผมไม่ใช่ว่างานอะไรมาจะรับหมดเลยเพราะบางทีครับผมเราอาจจะไปวิ่งงานที่มันอาจจะไปไกลมากแล้วมันไม่มีงานวิ่งกลับมาอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ต้องเลือกครับผมแล้วก็ดูด้วยว่าเวลาที่เราวิ่งไปเนี่ยพอเราไปส่งลูกค้าคนแรกเสร็จเราจะมีงานต่อไหมเพราะว่าบางทีครับถ้าลูกค้าวิ่งเราไปส่งใจกลางเมืองอย่างเงี้ยสมมติไปส่งสยามร้อยทั้งร้อยครับยังไงก็มีงานวิ่งไปต่อเนี่ยแต่ถ้าแบบว่าลูกค้าเรียกจากแบบอยู่บางเขนไปหนองจอกเงี้ยก็อาจจะตีกลับตัวเปล่าครับเพราะว่าผมไปหนองจอกมาก็ไม่เคยได้กลับแบบมีงานเลยกลับตัวเปล่าเสียค่าน้ำมันฟรีๆตลอดเลยนะครับผมอันนี้ก็ต้องดูว่าเวลาคนเรียกเนี่ยเรียกไปในที่ไหนสถานที่แบบไหนนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมยิ้มแย้มแจ่มใสบริการให้สุภาพนะครับผมให้ลูกค้าชอบเราแล้วก็อย่าลืมนะครับขอ5ดาวจากลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าการขอ5ดาวจากลูกค้าเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ในการทำให้ ranking ของเราเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับผมแล้วก็พอ ranking สูงขึ้นนะครับมันอาจจะมีผลต่อการที่แบบว่า recommend เราดันงานให้ลูกค้าเลือกเราอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ EP 2 นะครับผมส่วน EP 3 จะเป็นอะไรนั้นก็ติดตามไว้ได้เลยนะครับผมแล้วจะมาเจอกันใน PeerasuS Studio นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย